จ้าวันนี้เ่ามาเห็ดไข่แซ่ํนปลาแดดปลาโต,ตกินแต่กระส้บก่อนอื่นเ่าก็ตตองในต้มน้าเพื่อจะต้มไข่ให้มันสุกเมื่อนํามันเดือดแล้วห่าก็หุ้มไว้แล้วเอากรเอาเกลือใส่เอาเกลือใส่ห<ส>น่อยหนึ่งเกลือบวกให้เลืองมันติดนอกจากนั้นเ่าก็เอาไข่ลงใส่ส่วนว่าจะใส่หน่อยใส่ร้ายนันขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่จะต้องกินเน้อให้มีคนร้ายก็ต้องใส่ร้าย นอกจากนั้นเราก็เท่ัักพริกลงไปเพื่อจะทำกันซ้อยเน็นไัยมักเผ็ดรลายก็ใส่ลายให้มักบักเพชดหน่อยก็ใส่น่อยส่วนตัวแล้วมักเผ็ดก็ต้องใส่ลาย หลังจากที่ว่าไข่สุกแล้วห้าก็เปิดฝ้าหม้อออกนอกจากนั้นเ้าก็ตักเอาไข่ลงใส่น้ำเย็นที่ห้าได้เกี่ยมฟ้าไว้เพื่อว่าบวกห้มันห่อนในเวลาที่ห้าจะต้องกไข่ กลับมาบะนี้เขากบเอาหัวกระเทียมลงใส่ไผหมักใส่ร้ายก็อาจจะแสบร้ายขึ้นยุคกระพูหมักกระเทียมนี่ก็มีชุดดีนอกจากจะป้องกันมะเร็งได้เขาก็ยังสามารถบริโภคได้โดยความเสบซอยสําหรับผูู้หมักเด้อจากนั้นเขาก็เอาบักเน่าขึ้นมาสอยเป็นเปลืองใหญ่ๆๆเพื่อว่าเข้าจะบีบใส่แจวนั่นเองเท่าพริกลงไปกระเพวะกระเทียมนอกจากนั้นเขาก็จะตอกเอาุงแป้งด้วยก็คือ ตามไปด้วยน้ำปลาหน่อยนึงนอกจากาน้ำปลาแล้วเขาก็ตอนใดเอา,นะห,าหน้ามะนาวบีบใส่เพื่อจะเป็นการเห็ดมันมีรสชาติคล้ายๆคือสมสมเป็นไผที่ม,กมักรสชาติสมกับใส่หลาย ตามไปด้วย <S <S เป็นกนัวเป็นกนัวใส่ร้ายเสบร้ายใส่หน่อยแสบหน่อยคือยูกาภูมักเด้อเดี๋ยวนอกจากนั้นเฮาก็นี่ขาดบบได้คือนำปลาเด็กปลาโตปลาเด็กดีปลาเด็กแซ่บใส่ลงไปเลยใส่ร้ายกับผู้ซึกวา่ามีรสาตร์กินหอมขึ้นมาบวกกับทีเ่เฮ่าได้ปรุงแต่งไว้ก่อนนานี้แล้วนอกแกบักเพ็ดว่ากระเทียมมีเป็กนัวมีบักนาวแล้วเฮาก็เติมเบิดปลาเด็กกปลาโตลงใส่นอกจาก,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 น,น,กนั้กนก,กับนให้มันเข้ากัน ตื้นใบน้ำตาลน้อยหนึ่งเมล็ดไผ่หมัมกหวานไร่กับใสไร่ขึ้นอยู่กับผู้หมักอีกขึ้นเกาสิ่เกา่าสินเคยผู้หมักหวานกับใสหวานผู้หมักหวานกับใสน้อยหนึ่ง,งเล้อนี่เพื่อบารสศาสตร์นี่มันจะเป็นลักษณะแบบว่าส,สมบูรณหวาน,านโค้ดให้มันละเอียดเข้ากันมันจังจะแซ่ นอกจากนั้นข้ากระซิมเบ่งมาดีนะอืมขัดสุดยอดยอดตอนต่อไปข้าก่อปอกไข่ปอกไข่สงเกตเบ่งว่าไข่แต่หากว่าข้าต้มใส่เกลือมันก่อจะบเป็นการแตกครัเนี่ยนอกจากนั้นก็มาวางเลียนใส่จานที่ห่าต้องการอยากเอามาห้อยใส่รับนำปลาแดงที่ห่าเกี่ยมไว้เป็นไพยโบมากินแบบเป็นน่วยห้อก็ต้องได้พาเคองแบบนี้การที่พาเคองมันก็นจะเหตุให น้ำปลาแดกสับซึมซึมเข้าไปในไข่สีแดงๆหันเวลากินมันก็จะเป็นรสชาติแบบกลมกล่อมมีกลิ่นไข่วกกับกลิ่นน้ำปลาแดกที่เฮาได้ปรุงแตงไว้มันก็จะเป็นรสชาติแบบพิเศษนอกจากเทาก็ตตองห้ยเจลที่เฮาได้เตรียมไว้นี่คือเจลน้ำปลาแดกปลาตุ๋หวยเลยมีกลิ่นทันทีเลย เอาเ่กากะแป้งเอานําปลาเด็กที่ห่อเด็กบุกแตงแล้วจัดให้เป็นทีเป็นทางห้อยใส่ไข่เพื่อให้มันสาบซึมเข้าไปในไข่สีแดงฮะเมื่อเวลาหอกินเน่ยเหาก่อเจ้าห้สซึกว่ารุชศาสตร์มันเข้าถึงเนือ้อถึงไข่แท้ๆน้องท่นะานผู้ชมคนใส่ ider, เด้อมันไปทีว่มามักบักเพชรจะตักบักเพชรใส่ในหันพอวเวลาหาะกินเนี่อหอจะตักเป็นคำเป็นคำเลย พร้อมเสิร์ฟท่านที่ตอนนี้ขึ้นมาถึงโตพร้อมบ,บริการกินแซ่บๆแซ่บได้ย้อนมีคคามนี่ปลาโตอะไรปลาโต,าโตจัดเลยหากท่านไดสนใจอยากเอาไปเห็ดกับโลกไปเห็ดบ้างเด้อ อย่าลืมนำประเด็กปลาโตแซบนัว